สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์ในเดือนตุลาคม 2563 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะการทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยในความล่าช้าในเดือนนี้ด้วยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยค่ะ เดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณเป็นเดทนะคะ มี6ดาบค่ะ The Sun Ace of Cups ค่ะ Page of Swords นะคะ The Hangman นะคะ Queen of Cups ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ 2 เหรียญนะคะ แล้วใบสรุปสุดท้ายของคุณนะคะ เป็น Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ ความสำเร็จกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ ในด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ Queen of Cups เข้ามาค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณจะค่อนข้างทำทุกอย่างอย่างใจเย็นเนาะ ใช้น้ำเย็นเข้าลูบเข้ามาทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นได้ค่ะ Nine of Pentacles นะคะ มันบ่งบอกว่ามันถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องกลับมาวางแผน มาจัดการมาจัดระเบียบนะคะ ได้ทั้งเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเลยค่ะ 2 เหรียญขึ้นมานะคะ ก่อนหน้านี้งานอาจจะค่อนข้างที่จะล้นมือนะคะ แล้วก็การเงินเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับเข้าซ้ายจ่ายขวาเข้ามานะคะ แต่ลูกตาลอยากให้คุณไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะไพ่ตรงกลางของคุณเป็นไพ่เดทนะคะ มันมาถึงจุดจบเนาะ มาถึงจุดการเปลี่ยนแปลงแล้วอะค่ะ เพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ 6 ดาบเข้ามาค่ะ ลูกตาลมองว่า มันบ่งบอกถึงสถานการณ์การงานแล้วก็การเงินที่เคยตึงเครียดนะคะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ Page of Swords ขึ้นมา ลูกตาลมองว่าเดือนนี้ค่ะ คุณจะมุ่งมั่นตั้งใจมากๆ อยากลุยงานอย่างเต็มที่ กำลังกายพร้อม แรงใจพร้อมนะคะ แต่พอมันเป็นไพ่เด็กอะค่ะ ลูกตาลเลยอยากให้มองว่าสิ่งที่คุณยังขาดอยู่ก็คือคุณยังขาดในส่วนของประสบการณ์นะคะ มีโอกาสอยากให้ไปลงเรียนคอร์สสั้นๆ หรือว่าจะหาความรู้เพิ่มเติมได้ค่ะ มีปัญหาอยากให้ลองปรึกษานะคะ รับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงนะคะ ก็จะสามารถที่จะช่วยให้ผ่อนคลายเรื่องทั้งหลายผ่านไปได้นะคะ The Hangman เข้ามาค่ะ ลูกตาลมองว่าช่วงนี้ค่ะ คุณจะค่อนข้างเครียดนะคะ ปวดหัว คุณจะต้องใช้ความอดทนนะคะ อดกลั้นนะคะ เพื่อแบบฝ่าฟันในช่วงนี้ไปนะคะ Ace of Cup เข้ามาค่ะตาลมองว่านะคะ โอกาสดีๆกำลังเข้ามาหาคุณแล้วนะ ถ้าสมัครงานไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ มีโอกาสที่จะได้งานสูงมากๆเลย ฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ เตรียมซ้อมสัมภาษณ์ไว้ด้วยนะ ตอนนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้หางานยากมากๆนะคะ หลายคนตกงาน หลายที่ฟีดคนไม่รับคนเพิ่มนะ ฉะนั้นถ้ามีโอกาสเข้ามาค่ะ ลูกตาลอยากให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะคะ เงินเดือนถ้าเขาต่อรองแล้วเราอยู่ได้ก็รับทำไปก่อนนะ ดีกว่าไม่มีงานทำไม่มีงานไม่มีเงินนะ The Sun เข้ามาค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ การงานจะมีชื่อเสียงโดดเด่นได้รับการยอมรับนะคะ การเงินก็ถือว่าเดือนนี้จะดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างที่เคยเป็นปัญหามาก่อนหน้านี้นะคะ มันจะถึงจุดจบแล้วก็คลี่คลายนะคะ ไปได้แล้วนะคะแสงแดดของวันใหม่ การเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งดีๆอะค่ะ ความสำเร็จอะมันกำลังเข้ามาหาคุณนะคะ ไพ่สรุปของคุณคือ Page of Swords ลูกตาลมองว่าวันของคุณอะมันมาถึงแล้วนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันมาจนถึงวันความสำเร็จอะค่ะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะ ถ้ามีการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆอะค่ะ ก็จะไปได้ดีมากๆเลยแต่มันไม่ได้มาจากโชคช่วยนะ มันมาจากการทำงานอย่างหนัก การวางแผนอย่างรัดกุมนะคะ การบริหารจัดการต่างๆค่ะ ขอให้ตัดสินใจทำอะไรตามตัวเลขหรือตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่ตามอารมณ์นะ ขอให้คุณน่ะอย่าหยุดในความตั้งใจแล้วก็ความพยายามค่ะ ผลลัพธ์ของคุณน่ะมันคุ้มค่าต่อการรอคอยนะคะด้านการเรียนเดือนนี้เรียกได้ว่านะคะ ถึงงานจะล้นเนาะ อาจจะมีงานหลายๆอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกันนะคะ อาจจะเป็นทั้งงานกลุ่มงานเดี่ยวกิจกรรมนะคะ มันเข้ามาสร้างความปวดหัวให้เรานะคะ แต่ว่าพี่ลูกตาลมองว่าน้องๆอ่ะจะต้องอดทนนะคะ มองให้เห็นเป้าหมายใหญ่ที่เราต้องการ ใส่ความพยายามเข้าไปให้มากค่ะ ทุกอย่างอ่ะมันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะThe Sun กับ Ace of Swords ขึ้นมาค่ะ ยังไงก็สำเร็จคะแนนดีแน่ๆนะคะ แต่อย่าประมาทนะคะ เพราะว่าทุกอย่างอ่ะมันมาจากความพยายามความอดทนของเราค่ะ ไม่ใช่ว่าพี่ลูกตาลบอกว่าได้คะแนนดีแล้วอ่ะ เอาเวลาไปเล่นเกมหมดนะ ต้องอ่านหนังสือด้วยนะคะ พี่ลูกตาลเชื่อค่ะว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยจะรู้จักหน้าที่แล้วก็เอาอยู่ ฉะนั้นทำให้ดีที่สุดนะคะด้านความรักนะคะ คนโสดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีคนธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกเข้ามาได้นะคะ จะเป็นคนอบอุ่นใจดีมีเมตตานะคะ หรือจะเป็นชาวราศีสิงห์เหมือนคุณก็ได้เหมือนกันค่ะ จะได้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่ ถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหากันมานะคะ ทะเลาะอะไรกันมาเนี่ย ก็จะถึงเวลากลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะก็จะดีขึ้นได้นะคะ สำหรับคนที่ต้องการมีลูกมีบุตรนะคะ เดือนนี้โอกาสค่อนข้างสูงเลยค่ะ เพราะว่ามี The Sun แล้วก็ Queen of Cup ขึ้นมานะ แต่สิ่งที่คุณต้องทำนะคะ ก็คือการปล่อยวางความเครียดนะคะ ทิ้งความเครียดลงไปนะ ทางวิทยาศาสตร์มันก็บ่งบอกมาในทิศทางเดียวกันนะคะ ว่าต้อง ทิ้งความเครียดเนาะเพราะว่ามันจะแบบมีผลต่อการมีลูกเหมือนกัน ฉะนั้นจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอารมณ์นะคะ โอกาสสมหวังสูงมากๆค่ะสำหรับเดือนนี้สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มีมากกว่า 2 คนนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะตัดสินใจได้เนาะ Eight of Swords อะค่ะมันบ่งบอกถึงความฉลาดนะคะ มันจะมาผ่อนคลายนะคะ จบเรื่องราวต่างๆที่ซับซ้อนเนี่ยออกไป ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหน ลูกตาลขอเป็นกำลังใจให้คุณเลือกทางที่ดีค่ะ รักใครก็รักได้นะคะ แต่ย่ออย่าลืมรักตัวเองด้วยนะคะ ด้านสุขภาพนะคะ อยากให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุค่ะไพ่เดทขึ้นมาเนาะแต่ว่าตาไม่ได้บอกว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ แค่บอกว่ามันมีเกณฑ์ และถ้าคุณระมัดระวังมันมากพอเนี่ย มันอาจจะไม่เกิดกับคุณเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ปล่อยวางความเครียดเนาะไม่อย่างนั้นอาการปวดหัวไมเกรนเนี่ยมันอาจจะกลับมาหาคุณได้นะคะ ด้านการทำบุญ แนะนำเป็นการทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ให้แสงสว่างค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นพวกถวายหลอดไฟ เติมน้ำมันตะเกียง หรือจะเป็นการหยอดตู้ค่าน้ำค่าไฟอันนี้ก็ได้นะคะ แต่อย่างที่เคยบอกไว้นะว่าการทำบุญจริงๆแล้วอะค่ะทำอะไรก็ได้ ตามกำลังที่เรามีตามแนวทางของศาสนาของเราได้เลย และที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ก็อย่าลืมทำบุญกับพระในบ้านนะคะ พ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูเรามาด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีนะคะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ